3 ตัวย่อสุดฮิตในภาษาเขียน เจอทีไรไม่รู้จะอ่านว่ายังไง Hi there, this is Gee. Welcome back to Vanilla English Channel. Today I've got three abbreviations for you. These abbreviations are of confusion for us. 3 ตัวย่อนี้มันสร้างความสับสนให้กับเราเหลือเกินนะคะ I'm so confused. เจอทีไรนะ เวลาเราอ่านอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะฮิตในภาษาเขียนใช่ปะดังนั้นเวลาเราอ่านเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วเราก็จะสะดุด มันอ่านว่ายังไงอะถ้าเราต้องอ่านออกเสียงอะแล้วมันคืออะไรนะคะ ดังนั้นวันนี้กีมาไขข้อสงสัยค่ะ มีอยู่ 3 ตัวฮิตๆเลยนะคะ Let's look at the first abbreviation, this one. ใช่แล้ว etc นะคะ รู้สึกจะฮิตมากนะคะ ทั้งบนดนตรีหรืออะไรก็ตาม <laughs> แต่จริงๆ มันเป็นภาษาอังกฤษที่ฮิตใช้กันในภาษาเขียนนะคะ และไม่ใช่แค่ภาษาเขียนนะ เวลาพูดบางทีเราก็พูดด้วยนะคะคำนี้มันย่อมาจาก ใช่แล้วหน้าตามเป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆตัวนี้อ่านออกเสียงตรงค่อนข้างตรงตามตัวนะคะ นั่นก็คือ etc etc นะคะ etc เหมือนกับย่อเสียงสุดท้ายเป็นตัวเดียวกันนะคะ etc มันเป็นสไตล์คล้ายๆ British ไหม แต่ถ้าเป็น American อาจจะเป็นดอเด็กก็ได้นะคะ อย่างเช่น etc etc เป็นดอเด็กอย่างเงี้ยนะคะ etc แล้วก็ความหมายของมันก็คืออื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็ไปด้านน้อยไปยานใหญ่ของเรานั่นแหละนะคะ ถ้าเราไล่มาเป็น list เนี้ยมันก็จะมี etc เมื่อเจอ etc นะคะ อย่าไปอ่านว่า etc <laughs> ให้ออกเสียงหรือว่าให้พูดว่า etc etc. Okay? For example, students in this school can choose subjects like maths, physics, languages, etc. Students in this school can choose subjects like maths, physics, languages, etc. เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็มี list ให้ใช่ไหมว่ามีวิชาอะไรบ้างที่เลือกได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคำสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นคำว่า etc. And the second abbreviation ตัวย่อที่สองนะคะที่สร้างความงงงวย it's this one. That's right. ใครเคยสงสัย ใครเคยสงสัยนะคะ ใครเคยงงว่าเจอคำนี้จะอ่านออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ มันคือตัว eg ใช่ไหม ถ้าบางทีเราอ่านหนังสือไปเนี่ย แล้วเราเจอตัวเนี้ย แล้วเราจะไปอ่านว่า eg ไหมนะคะ จริงๆแล้วทั้ง 3 คำหรือ 3 ตัวเนี้ยที่กีเอามาให้นะคะ มันมาจากตัวย่อของภาษาละตินอ๋อใช่แล้ว ซึ่งตัวเต็มของมันคือแบบนี้ <laughs> กีจะไม่อ่านออกเสียงนะคะว่ากีอ่านไม่เป็นนะฮะ คือภาษาละติน โอเคไหมแต่เวลาที่เราเจอตัวนี้แล้วเราอยากจะอ่านออกเสียงออกมาว่ามันเป็นตัวนี้นะ มันเป็นตัว e จุด g นะ อย่างเงี้ย มันออกเสียงหรือว่ามันอ่านว่า for example for example ใช่แปลกไหม ก็คือเวลาที่เราอ่านตัวหนังสือไปนะ ประโยคไป แล้วเราเจอ e จุด g เราอย่าไปบอกว่า e g ตุ๊ดตัดติไม่ได้ไม่ได้ เราต้องอ่านไปปุ๊บ แล้วเราบอกว่า for example เมื่อเจอ eg ให้อ่านว่า for example แค่นั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันนะ This school offers many kinds of sport, for example, football, swimming and tennis. This school offers many kinds of sport, for example, football, swimming and tennis. ประมาณนี้เห็นไหมคะ พอกีเจอคำว่า e จุด g กีจะอ่านว่าไง กีอ่านว่า for example หรือกีพูดออกมาว่า for example นั่นเองนะคะ And the third abbreviation is this one. เอาอีกแล้วนะคะ I จุด e จุดนะคะ What is it? คืออะไรนะ ตัวนี้นะคะ ตัวเต็มของมันเป็นภาษาลาตินอีกแล้ว นั่นก็คือตัวนี้ กีก็ไม่ทราบได้นะคะ ว่ามันออกเสียงว่ายังไง it is ไหมก็ไม่ทราบนะคะ ขอไม่ออกเสียงอย่างชัดเจนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราเห็นในภาษาเขียนเนี่ย มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยของมัน i จุด e จุดอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเจอมันเนี่ย เราจะออกเสียงหรือเราจะพูดว่ายังไง For example, our English will improve if we focus on two essential skills, that is listening and speaking. Yes, our English will improve if we focus on two essential skills, that is listening and speaking. เห็นไหมกีเจอ I จุด e จุดกีออกเสียงอะไร กีพูดว่า that is that is นะคะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ซึ่งก็คือ หรือนั่นก็คือนะคะ เหมือนประโยคนี้เนาะบอกว่าภาษาอังกฤษของเราเนี่ยจะพัฒนาแน่นอนถ้าเราโฟกัสหรือว่าสนใจไปที่ทักษะ 2 อย่างนะคะ นั่นก็คือเห็นไหม that is นั่นก็คือการฟังแล้วก็การพูดอ่ะสามตัวนะคะที่กีเอามาฝาก ตัวแรกเนี่ยค่อนข้างจะออกเสียงตรงตัวกับตัวเขียนเต็มนะคะก็คือ etc. แต่ถ้าตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 นะคะ ไม่ตรงตัวเราจะต้องพูดว่า for example and the last one is that is ซึ่งก็หมายความว่านั่นก็คือ Okay, so that's it. I hope now you understand all of these abbreviations and you're not going to be afraid of saying them when you read out loud นะคะ ตอนที่อ่านออกเสียงเนี่ย ก็ไม่กลัวการที่จะออกเสียงตัวย่อเหล่านี้แล้วนะคะ Okay, that's it for today. Thanks so much for watching. If you haven't subscribed to my channel, I think you should. And there are also other social media platforms that I have. These are all of them. You are more than welcome to click on them. Thanks so much. Have a great day. Bye.